สวัสดีค่ะ วันนี้เรานำตัวอย่างสีของเสาพญานาคกลางมาให้ทุกคนได้ดูกัน ในภาพคือสีน้ำเงินสามกษัตริย์ค่ะ มีสีเงินสีทองและสีนาคต่อมาคือสีขาวมุกเบญจรงค์ค่ะ หัวพญานาคเป็นสีเขียว เบญจรงค์ที่แปลว่า5สีค่ะ มีสีเขียว สีแดง สีบรอนซ์เงิน สีทอง และสีขาว ต่อมาคือสีครีมเบญจรงค์เช่นกันค่ะ ประกอบไปด้วยสีแดง เขียว บรอนซ์เงิน ทอง และครีม ส่วนหัวพญานาคเป็นสีตระกูลค่ะ มีสีขาว สีเขียว สีทอง และสีดำ และต่อมาเป็นสีขาวมุกสามกษัตริย์ค่ะ ประกอบด้วยสีเงิน สีทอง และสีนาค และอีกเช่นกันต่อมาเป็นสีครีมสามกษัตริย์ค่ะ มีสีเงิน สีทอง และสีนาค สีนี้คือสีขาวมุกวาดบรอนซ์เงินค่ะ สีขาวมุกเวลาตั้งกลางแดดจะมีความเงามันของเนื้อสี สีนี้ทำความสะอาดได้ง่ายด้วยค่ะ ดูแล้วสะอาดตาดูสว่างสดใสปลอดภัย และต่อมาคือสีทองเหลืองสามกษัตริย์ค่ะ มีสีเงินสีทองและสีนาค และตัวสีทองเหลืองจะเป็นลักษณะมีเกล็ดค่ะ เราจะใช้เคลือบแข็งผสมเข้าไปด้วย เพื่อให้สียึดเกาะแน่นอยู่ได้นานมากๆเลยค่ะ และนี่ก็คือสีเขียวเกล็ดเข้มค่ะ มีสีเงินสีทองและสีนาคเป็นสีเขียวสามกษัตริย์ค่ะ ต่อมาเป็นสีขาวมุกแลบสีแดงค่ะ แล้วก็วาดทอง และนี่คือสีครีมดอกบวบค่ะ ลูกค้าสั่งให้แต้มม่วงและเขียวเข้าไปด้วย ส่วนนี้คือครีมงาช้างแลบด้วยเขียวตองอ่อนและวาดด้วยทอง ต่อมาเป็นสีชมพูบานเย็นแลบด้วยบรอนซ์เงินแล้วก็วาดด้วยทอง และนี่คือสีขาวแลบด้วยเหลืองทับหน้าและวาดด้วยทอง และสีเขียวเกล็ดสามกษัตริย์ ต่อมาคือสีขาวมุกแลบเขียวตองอ่อนวาดด้วยทอง สีนี้คือสีขาวทับหน้าเบญจรงค์ค่ะ เราจะเน้นสีแดงมากหน่อย และนี่คือสีขาวมุกแลบด้วยชมพูตัดด้วยบรอนซ์เงินและวาดด้วยทอง สายหวานต้องจัดสีนี้เลยค่ะ ต่อมาสีขาวทับหน้าแลบด้วยแดงแล้วก็วาดด้วยทอง สีนี้คือสีบรอนซ์เงินปัดด้วยเกล็ดรุ้งแล้วก็แลบด้วยเขียวตองอ่อนวาดด้วยทอง ต่อมาคือตองอ่อนสามกษัตริย์ค่ะ มีสีเงินสีทองและสีนาค และสีนี้คือทองเหลืองเบญจรงค์ ต่อด้วยขาวทับหน้าและเหลืองทับหน้าวาดด้วยทอง และสุดท้ายคือสีบรอนซ์เงินปัดด้วยเกล็ดรุ้งวาดด้วยทอง ทั้งหมดนี้เป็นตัวอย่างของสีส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ ที่นำมาให้ทุกคนได้ดูกัน หรือว่าถ้าลูกค้าท่านไหนต้องการสีนอกเหนือจากนี้ สามารถสั่งทาได้ทุกๆสีเลยนะคะ